วันนี้เราพูดถึงในเรื่องของสามเสาหลักของการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวกนะคะ วันนี้แบบ สรุปมานะคะ สรุปมา เอ่อคุยกับพวกเราอยู่ สาม ข้อนะจ๊ะ ว่า สาม เสาหลักของการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวกเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่แบบว่าพวกเราจะต้อง เอ่อนึกถึง keep in mind ไว้ตลอดเวลาว่าเออเวลาเราจะลดน้ำหนักเนี่ย เราต้องนึกถึง สาม เรื่องนี้เสมอเสมอเลยนะพวกเรา เออนั่นก็คือเอ่ออันแรกเนี่ยพูดถึงนะอันแรกก่อนเลยนะ อันแรกก็คือในเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยในวัย สี่สิบ บวกเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นในเรื่องของแคลอรี่มาก่อนไม่ใช่แบบนั้นเลยนะจ๊ะ มันจะเป็นเรื่องของ มันจะเป็นเรื่องของการควบคุมเรื่องของอินซูลินพวกเรานะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินเนี่ยมันค้างมันสูงนานๆนะคะ มันก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก นะ มันจะแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่แบบการลดน้ำหนักจะจะลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อไอตัว อินซูลินเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเอ่อการเก็บ สะสมการเพิ่มไขมันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินนะคะอ่ะ มันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้ การลดน้ำหนักในวัย สี่สิบเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังลดน้ำหนัก โดยเฉพาะวันนี้เราจะคุยกันถึงในเรื่องของวัย สี่สิบ บวกนะพวกเรา นั่นก็คือว่าเราจะต้องไปจัดการโฟกัส ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการควบคุมการลดภาวะดื้ออินซูลินเป็นอย่างแรก นะจ๊ะ ในการที่เราจะไปควบคุมในเรื่องของการ ลดลดในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินเป็นอย่างแรกเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือเราเรามุ่งไปที่เรื่องของคุณภาพอาหารก่อนเลยจ้ะ นะคะ ว่าคุณภาพอาหารเนี่ยมันควรที่จะเป็นอาหารที่ค่อยๆปล่อยอินซูลินออกมา ก็คือเวลาเรากินเข้าไปแน่นอนว่าตับอ่อนเนี่ยมันจะปล่อยอินซูลินเพื่อที่จะเก็บอาหารเข้าร่างกายถูกปะ ก็ เดี๋ยววันนี้เอาเอาเรื่องของสามเสาหลักของของการลดน้ำหนักในวัย สี่สิบ บวกนะมาฝาก อันแรกคือควบคุมในเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินให้ได้นะคะ โดยการที่ไปควบคุมเนี่ยผ่านอาหารนะก็คือเลี่ยงพวกอาหารแปรรูป เลี่ยงเรื่องของน้ำหวานน้ำตาล อันนี้พวกเรารู้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือว่า ใน <laughs> ในช่วงในช่วงของการที่เราควบคุม ในเรื่องของ อินซูลินนะใดๆเนี่ยนะคะในช่วงในช่วงที่เราควบคุมภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะนอกจากเลี่ยงเลี่ยงในเรื่องของ เอ่อพวกน้ำหวานน้ำตาลแล้วเนาะสิ่งสำคัญคือเราต้องกินโปรตีนนะคะที่มันมีคุณภาพสูงนะคะว่ามันเป็นโปรตีนที่ย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ดีนะเช่นไข่เนี่ยนะเออสำหรับเรื่องไข่เนี่ยมันก็มีอัปเดตมาอีกแล้วนะว่าทาง ทางองค์การอนามัยโลกเนาะเขาก็ ประกาศในเรื่องของอันนี้ละมาแล้วอะว่าคือมันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากว่าไข่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของไขมันในเลือด พวกเรารู้กันมาตั้งนานแล้ว คนที่ตามเพจหมอศรินคือรู้กันมาตั้งแต่แบบไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ เออแบบนั้นค่ะ